นี่นะคะคือร้านแม่ผู้ใหญ่ค่ะจะย้ายไป โน่นเลยนะคะ ย้ายไปอยู่ติดกับร้านแม่ดาค่ะ เรายูทูบเบอร์ก็ต่างก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ นี่ค่ะ โห เพื่อนบ้านก็ทักทายกันใหญ่เลยค่ะ ฮะ มันก็จะดันลูกก็จะดัน ขอจอดตรงนี้ก่อนนะคะ ไปค่ะ เอฟ ซี ไปนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะไปดูกันค่ะ นี่นะคะจะมาอยู่ติดกับแม่ดานะคะ
กลัวนะคะ
นี่ค่ะอันนี้คือร้านแม่ดานะคะอันนี้คือร้านแม่ดานะคะก็จะลงตรงนี้เลยค่ะเห็นไหมนี่
แล้วถอยขึ้นมาก่อนที่อ๋อมันมีที่ตมนั่น
นี่นะคะ นี่นะคะคือ ยกแล้วค่ะ ต้องไปช่วยกันนะคะ หลายๆคนนะคะแม่ดา เป็นกำลังใจให้ค่ะ ยกไม่ได้ค่ะแม่ดายกหนักไม่ได้นะ
หัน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 
หน้าไปทางไหน มีมีสายไฟครับ
นะคะลงก่อนนะคะ สายไฟมันต่ำค่ะ
สายไฟแล้ว ก็ก็สายไฟแล้วก็สายไฟแล้วฮะ
สวัสดีค่ะทั้งแปดท่านนะคะมาค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ แม่ดาด้วยนะคะมาค่ะ เข้ามาเยอะๆค่ะ
อายก
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้ ฝั่งนี้เยอะฝั่งโน้นน้อยค่ะ คนน้อย คนไม่เท่ากันเนาะ
มาลงต่ำๆไม่ยกสูงแล้ว ไม่ต้องยกสูงไม่ต้องยกสูง
นี่นะคะ อยู่ติดกับร้านแม่ดาเลยค่ะ นี่ โอ้โห เหมาะเจาะพอดีเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ได้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ผมเปิดร้าน ต้องการซื้ออะไรครับ อันนี้เป็นร้านน้ำชาผม
สวัสดีค่ะทั้งสิบท่านนะคะ นี่ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านแม่มาต่อยฝั่งนี้ก็ เป็นร้านแม่ดาค่ะ
ถอยหลังถอยหลังอีก
ถอยหลังอีกมันจะไม่หงายหลังบอกคะ ดินมันหล่มแล้วน่ะ
มันเลยบ้าน
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ทั้งสิบสองท่านนะคะ มาค่ะ
แม่จะเอามาตั้งนานแล้วค่ะ
เออนี่นะคะ เราก็จะได้ทำกับข้าวอยู่นี่แหละค่ะ
แม่ให้มีทางเดินอ๋อยังไม่รู้ค่ะถ้าใครมีอะไรจะขายก็เอามาขายก่อนเลย
อ๋อโอเค
แล้วแล้วมาตั้งได้ไหมมาตั้งของได้ไหมได้อ๋อตั้งได้
นั่งได้ขายได้ถ้าใครอยากจะขาย
อย่างนี้เราก็ทำของมาขายได้
ได้ค่ะได้
อ้าวอ้าวอ้าวจะไม่แย่งผมขายทำไมล่ะ
อ้าวอ้าวพี่อ๋อจองก่อนนะ
ผมจะขายน้ำชา
อ๋อพี่อ๋อจะขายน้ำชาแม่จะยอมไหม
เดี๋ยว พี่อ๋อจะจะขายน้ำชา
เราจะเราจะเปิดร้านกาแฟตรงนี้
อ๋อร้านกาแฟ
โอ้ไม่ได้จะขายกาแฟอยู่แล้วนะ
สภากาแฟ
เดี๋ยวผมจะเอากับแก้มมาให้ขายกับแก้มครับก๋วยจับยวนก๋วยจับยวน
เฮ้ย น้ำชาไม่ได้ขายนะ
แม่มีโต๊ะมีอะไรให้นั่ง
ก๋วยจับยวนนะ
เออเจ้าของร้านไปไหนครับ เจ้าของร้านไปไหนครับ โอ้ไม่ได้ โอ้ผมไม่ได้พูดเองเจ้าของร้าน
พี่อ๋อพี่อ๋อ ลูกสาวไม่ได้ว่าจะขาย กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณโอเคครับ ใครจะขายกาแฟแล้วก็ขายไปพี่อ๋อจะขายกาแฟไฟครับ
ค่ะขายกาแฟไฟได้
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ขายไม่ได้ขายที่ที่นั่งกินกาแฟไป
อ๋อ
แก้ข่าวแก้ข่าวน้องผู้ใหญ่เนาะ
แก้ข่าวค่ะ
ว่า ที่นั่งกินกาแฟเออที่นั่งกินกาแฟ
นั่งกินกาแฟ ลูกสาวแม่ดาจะขายกาแฟค่ะกาแฟโบราณนะคะ ไม่เสมอยังไม่เสมอ นี่นะคะ ก็คือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ